หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงมะระเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ามะระ แล้วก็มีปลาเนื้อทรายหนึ่งตัวหั่นครึ่งเนาะ เหมือนกับข้าวแกงบะฮอยอะเจ้าเหมือนกับข้าวแกงบะฮอยบ้านเฮานั่นแหละ แล้วก็มีพริกแกงเนาะตำเรียบร้อยละ ไปเจ้าป้าดาวตั้งหม้อให้แล้วเนาะ เอาพริกแกงลงเลยแกงมะระเจ้า ซื้อมะระมาอันแก่นเนาะแก่นใหญ่ เลือกเอาพันธุ์ที่ขมๆนะเจ้าเขียวๆน่ะ เจ้าป่าใส่ละ แกงปลาก่อนเจ้าเพราะปลามันตัวใหญ่เนาะ แกงปลาก่อนอีกอะ อันนี้มันเป็นป่าเนื้อทรายนะเจ้าเนี่ยป่าเนื้อทราย แกงปลาใกล้จะสุกกันเจ้าเอาบะละเข้าใส่เนาะ เพราะป่ามันยัง นี่อยู่ กินคนเดียวเจ้าเนี่ยแกงหม้อเนี่ย <coughs> เอาลวกกับน้ำพริกต้มกับน้ำพริกก็อร่อยนะ สมัยป้าดาวหนุ่มๆป้าดาวก็ไปสอบกินแล้วมันขม กังละกำของขมแต่แต่ในกำลังมากินตอนอายุประมาณสัก สี่สิบกว่าหรือห้าสิบนี่แหละ สมัยก่อนบ่ได้กินนะ อายุสาวสามสิบอย่างนั้นบ่กินมันขม แต่ตอนนี้โอ้สอบขนาดเลย ก็ได้ป้าดาวก็จะเอาน้ำปลาร้าเขาใส่นิดนึง เนี่ยเจ้า หนึ่งซ้อนนี่แค่แค่นี้ละ พอละ เพราะมันใส่ป่าเนาะแค่นั้นก็เหม็นแล้วเจ้า ป้าดาวปิดโทรศัพท์เนี่ยนะป้าดาวแกงป่าไปจัดเหม็นแล้วเจ้า ป่ามันตัวใหญ่เนาะเอามาลากเขาใส่เลยเดี๋ยวเผื่ออัน ป่ามันสุกก็พอดีอะ มาละอันแกนนี่นะเจ้าเขียวเขียวอย่างพอนี้นะ พอดีละเจ้าเผื่อน้ำแห้ง มาละก็เปยพอดีเลย แต่ป้าดาวนี่มันมีหันยังนะป้าดาวกินบะละดิบมาได้ฮะมันเหม็นเขียว มาหอยน้อย มันเฮาน่ะเจ้า เอามาพาขึงพาขึงให้เจ้าล้างให้สะอาดเอามาแกงใส่ปลาซิวแกงใส่กุ้งน้อยอู้อร่อย บ้านเฮาอะเนาะมีของกินเยอะ ตอนป้าดาวไปเมืองไทยปีแล้วในกรุงเทพก็มีขายเนาะ มาหอยน้อยนั่นนะ พี่สาวไปตลาดมาเจ้านะป้าดาวมันได้ไปสักเตือเนาะตื่นสาย พี่สาวเปิ่นไว้เจ้า เปิ่นตัวน้อย เปิ่นซื้อมาให้ป้าดาวกำซ่ากำซ่าเอามาลวกกินกับน้ำพริกแจ่ว เติมเกลือเจ้า พ่อแกงป่าเนาะ แกงบะละใส่ป่าแกงป่าใส่บะละ ต้องใส่เกลือถ้าอันจะขาว ผงชูรสเจ้าพอละเจ้า ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเนาะ ป้าดาวใส่แค่นั้นน่ะเชี่ยวเชี่ยว เพราะว่าน้ำบะละนี่มันก็หวานอยู่แล้วอีนี่ ของโปรด <laughs> แกงมะระของโปรดของขมๆอ่ะอร่อย ซื้อมาแกงกันดูเจ้าอร่อย ถ้ากินกันหมดบ้านถ้าทุกคนกินขมได้นะเจ้า มะละแกนใหญ่ๆเจ้า เอามาผ่าครึ่งหัน เอาจ้อนขูดขูดเอาในมันทิ้ง แล้วก็ตัดสิ้นพอคำ ถ้าปลาตัวใหญ่ก็แกงปลาก่อนสักกำหนึ่ง แต่ถ้าเป็นปลาส้งปลาซิวแกงบะละก่อนเจ้าบะละมันแข็ง แล้วก็ปลาซิวอย่างนี้ใส่ที่หลังสักกำหนึ่งก็ได้ นี่ปลาใกล้จะสุกกับปลาดาวเอาบะละเขาใส่ก็พอดีอะเผื่อบะละมันนิ่ม บะละนิ่มกับปลาก็สุกพอดีอะกะปลามันตัวใหญ่เนาะ อร่อยดีอร่อยดี แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงมะระใส่ปลาเนาะ ทำกันดูเนาะแกงแบบบ้านๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามฮือป้าดาวด้วยเนอจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ